การรถไฟแห่งประเทศไทย ถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที นายนิรุฒ มณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นประธานนำคณะผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้างการรถไฟ อัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมบริวารกฐิน เครื่องพระกฐินพระราชทานทั้งหมด ถวายณวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพ โดยมีพระธรรมโพธิมงคล เจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมทั้งประชาชนและผู้มีจิตกุศลร่วมถวายจตุปัจจัยบำรุง และบูรณะพระอารามทำบุญกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท ในโอกาสนี้ผู้ว่าการรถไฟยังได้ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และทำนุบำรุงการศึกษาแก่โรงเรียนวัดสระเกศจำนวน สองหมื่น บาท และวงดุริยางค์โรงเรียนเทพศิรินทร์จำนวน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อช่วยสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาและการประกอบอาชีพ ยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับเด็กและเยาวชน ตลอดจนการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ตามนโยบายของการรถไฟแห่งประเทศไทย สำหรับวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือวัดภูเขาทอง เดิมชื่อวัดสะแก เป็นวัดโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยา จัดเป็นวัดอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ในเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย เป็นวัดสวยแห่งเกาะรัตนโกสินทร์ที่มีความวิจิตรงดงาม มีพระเจดีย์สีทองสูงเด่นเป็นสง่าเหลืองอร่าม อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ทรงโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์และขุดคลองรอบพระอาราม ทรงพระราชทานนามใหม่ว่า วัดสระเกศ ซึ่งมีชื่อที่นิยมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วัดภูเขาทอง เนื่องจากมีพระเจดีย์ภูเขาทอง หรือบรมบรรพตที่สร้างขึ้นสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันได้รับมาจากประเทศอินเดีย ซึ่งขุดจากเนินพระเจดีย์เก่าในเมืองกบิลพัส เป็นปูชนียสถานและสัญลักษณ์อยู่คู่วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร